ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดแตะตูดแต่ละยังมาลูบโดนแน่ไอ้ตูด
โอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่วง Tik Tok Dance นะครับแล้วพบกับผมไอซ์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาสอนทุกคนนะครับเต้นเพลงหัวไหล่ตูดนั่นเองนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับให้ทุกคนทำมืออย่างนี้นะฮะ โบกมือเข้ามานะครับจากนั้นครับผมสะโพกขวาซ้ายที่1และ2วางขวาครับมือจับหัว3ลูบลง4และอก5 6และสะโพก7 8จากนั้นก้าวซ้ายครับ1ก้าวขวา2มือตีอกที่3และ4จากนั้นครับเอามือทุบหัว5และ ยกขาขวาขึ้น6 7วาง8นะครับจากนั้นนะครับให้ก้าวขาซ้ายย่ำมือวาด1 2อกและ3เอามือขวาลูบลงสะโพก4 5 6มือขึ้น7และ8จากนั้นย่ำขวา1ย่ำซ้าย2ย่ำขวา3และเวฟ4และ5ขึ้นเร็ว6สะโพก7ชี้และ8เรียบร้อยครับผมทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับลองดูพร้อมกันนะฮะ5 6 7 8สะโพก1และ2หัว3 4อก5 6สะโพก7 9ซ้ายที่1และ2ตบ3และ4และ5ยก6 7 8ย่ำซ้าย1 2และ3ลูก4ลง5 6ขึ้น7 8และ1อก2สะโพก3เวฟ4และ5ขึ้น6สะโพก7และ8เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับโอเคครับทีนี้นะฮะผมก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับให้ทุกคนนะฮะลองเต้นตามกันดูนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไปเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับ มาไป 1 2หัว 3 4อก
ถ้าเอามือมา ที่หัวแล้วมา ที่ตัวแล้วมา
5 6สะโพก 7 8 9ซ้าย 1 ขวา 2ตบ 3 และ
ตูด นั้นแตะนี้แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูด
4หัว 5 ยก 6 7 8 ย่ำซ้าย 1 2 และ
ก็ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะซดก็ระวัง
3 ลูก 4 และ 5 6ย 7 8 จับหัว ไหล่ ตูดและเวฟ 5 6 สะโพก 7 และ 8 โอเคครับผมเรียบร้อยครับสุดยอดมากๆครับและก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงหัวไหล่ตูดนะฮะตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ท่าสะโพกนะฮะและก็ท่าเวฟนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะผมทำคลิปสอน basic ท่า wave และก็สะโพกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดแตะนั้นแตะนี่แตะตูดแต่ละยังมาลูบโดนแน่ไอ้ตูด
โดนแน่